ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสุทินังวัตเมธานังอโหทานังปรมะทานัง อัมเหหิสุทินังอาสวะสยาวหังโหตุ ติณโอกาสบัดนี้อาตมาภาพจะแสดงพระธรรมเทศนา ในธรรมีคาถาอันเป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องโปรดสงองค์ข้าศรัทธาบารมีที่บรรดาพนิจราธานบดีทั้งหลาย ได้พร้อมใจกันมาบำเพ็ญกุศลประจำปักคือวันขึ้น8 ค่ำเดือน 7ตรงกับวันที่2 มิถุนายน 2522 วันเสาร์วันนี้ การที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้พร้อมใจกันมาบำเพ็ญกุศลบุญญาราศีจัดว่าเป็นบุญญาเขต คือมีความเคารพในองค์สมเด็จพระบรมโลกเทศศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้น จึงได้พากันมาบำเพ็ญกุศลประจำปักคือว่าเป็นการสร้างความดี แต่ด้วยว่าอานิสงส์คุณบุญญาราศีอันใดที่บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทำแล้วย่อมทราบกันดีเพราะเทศกันมาทุกวันพระ สำหรับวันนี้ก็จะขอเทศเพื่อแก้ความสงสัย เพราะคำว่าเทศแปลว่าแสดงคือแสดงให้บรรดาแต่พุทธบริษัทมีความเข้าใจตามความเป็นจริง ตามที่ได้เคยเห็นมามีบรรดาท่านพุทธบริษัทชายและหญิง บางทีท่านทั้งหลายสมาทานอุโบสถศีลแล้วก็ดี สมาทานศีลแปดแล้วก็ดี แต่บังเอิญมีบุคคลคณะใดคณะหนึ่งเข้ามาทีหลัง คนทั้งหลายเหล่านั้นสมาทานศีลห้าโดยอาราธนาศีลห้าเป็นเหตุ บรรดาพระสงฆ์ก็นำเอาศีลห้าที่องค์สมเด็จพระบรมโลกเทศศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเป็นเครื่องสมาทาน เคยปรากฏมามากกว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านที่เคยสมาทานอุโบสถศีลแล้วก็ดี สมาทานศีลแปดแล้วก็ดีรับเพียงแค่ไตรสรณาคม คือพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิต่อไปนั้นก็เงียบ พอถือกันว่าเราสมาทานศีลแปดแล้วสมาทานอุโบสถศีลแล้วสมาทานศีลห้าไม่ได้การกระทำอย่างนี้ก็รู้สึกว่าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเหล่านั้นแสดงความไม่เคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็แสดงความไม่เคารพในพระธรรม แสดงความไม่เคารพในพระอริยสงฆ์ ทั้งนี้เพราะอะไรบางทีท่านทั้งหลายอาจจะมีความเคารพ แต่ได้ว่าเพราะอาศัยความรู้เท่าไม่ถึงการของบรรดาทายกผู้เป็นหัวหน้า มักจะแนะนำกันว่าถ้าเราสมาทานศีลแปดแล้วก็ดีสมาทานอุโบสถศีลแล้วก็ดี ถ้าเขาให้ศีลห้าเวลานี้เราจะรับไม่ได้ศีลมันจะลดลงไป นี่เป็นอันว่านรกขุมใหญ่ก็จะเกิดจากหัวหน้าทายกเป็นเหตุ เพราะว่าไม่มีความเข้าใจในพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า อันนี้เห็นมาบ่อยๆก็รู้สึกว่าสลดใจ แต่ความจริงเวลาสมาทานนี้ไปเป็นการศึกษาเรื่องของศีลเท่านั้น หมายความว่าเวลาท่านให้ศีลห้าก็ดีศีลแปดก็ดีศีลอุโบสถก็ดี เวลาที่เราว่าตามไม่เป็นการสมาเป็นการศึกษาเรื่องของศีล แต่ว่าการประพฤติปฏิบัตินั้นเป็นเรื่องของทางใจ เราจะรักษาอุโบสถศีลก็ได้เราจะรักษาศีลแปดก็ได้หรือว่าเราตั้งใจจะรักษาศีลห้าก็ได้ การว่าตามไปนั้นคือว่าเป็นการแสดงความเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไม่มีทำสิ่งของตนให้บกพร่องไปฉะนั้นยังขอเตือนบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโปรดจำไว้ให้ดี ว่าการแสดงจริยาอย่างนั้นเป็นการปรามาสในองค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างวันนี้เราสมาทานอุโบสถศีลแล้ว ต่อมาในตอนหลังหลังเพลวันนี้ก็จะมาเจริญพระกรรมฐานกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคคลกลุ่มใหญ่ก็ได้แก่นักเรียนในวิทยาศาสตร์ ตั้งใจจะมาเจริญมโนมยิทธิเพื่อความมั่นใจของตนเพราะว่าเขาสร้างกลุ่มบุคคลพวกนี้ขึ้นเจริญพระกรรมฐาน ถ้าบังเอิญเราจะมาแสดงร่วมกับเขาถ้าพระให้ศีลห้าประการเราก็สมาทานได้ และการสมาทานเป็นการศึกษาอย่างหนึ่ง และในการที่สองกันว่าตามไปด้วยความเคารพเป็นการแสดงความเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่าศีลทุกสิกขาบท หรือว่าธรรมะทั้งหมดเป็นธรรมเทศนาที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงมอบไว้ การสมาทานตามด้วยความเต็มใจเป็นการศึกษาด้วยความเคารพ แสดงว่าจิตใจของเราเหล่าพุทธบริษัทเวลานั้นชื่อว่าเป็นผู้เข้าถึงคุณพระรัตนตรัยต่อสามประการ คือมีความเคารพในพระพุทธเจ้าผู้ประทานสิกขาบทนี้เข้าไว้ แต่การมีสองสิ่งก็คือธรรมะประจำใจสร้างความดีให้เกิดแก่บุคคล ถ้าบุคคลใดก็ดีถ้าไม่มีศีลบุคคลประเภทนั้นจะถือว่าเป็นคนดีไม่ได้จัดว่าเป็นคนเลว จะเลวในข้อใดข้อหนึ่งก็เลวเลวทั้งหมดทั้งก็เลวเลวเหมือนกันทั้งหมด เพราะว่าศีลที่ทุกสิกขาบทที่บกพร่องสามารถจะนำเราไปสู่อบายภูมิได้ ฉะนั้นถ้าบุคคลใดปฏิบัติในศีลห้าประการก็ดีปฏิบัติในศีลแปดประการก็ดีปฏิบัติในอุโบสถศีลก็ดี ชื่อว่าเป็นผู้ทรงธรรมตามที่องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า การเคารพในพระพุทธเจ้าชื่อว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน การเคารพในพระธรรมชื่อว่าเป็นธรรมานุสติกรรมฐาน การเคารพในศีลทุกอย่างชื่อว่าเป็นศีลานุสติกรรมฐาน เราเมื่อบุคคลที่นำศีลมาให้สมาทานก็เป็นพระสงฆ์ ถ้าเรามีความเคารพในพระสงฆ์ก็ชื่อว่าเป็นสังฆานุสติกรรมฐานไม่เห็นจะเสียหายตรงไหน ถ้าหากว่าเขาให้เรารักษาศีลแปดหรืออุโบสถศีล เราถือว่าเราก็พอเวลาเขาให้ศีลห้าใหม่เราตั้งใจคิดว่าศีลห้านี้ต่ำกว่าศีลของเรา งดไว้โดยไม่สมาทานตามนั่นเป็นทิฏฐิมานะความถือตัวตัวถือตน แต่องค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าถือว่าเป็นกิเลสอย่างหนักเป็นความชั่วอย่างสูง อย่างนั้นจึงขอเตือนบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยส่วนหน้าว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ว่าเขาจะให้สมาทานศีลอะไรนะก็ว่าตามกันไปเป็นการแสดงความเคารพในองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างหนึ่ง เป็นการเคารพในพระธรรมเพราะว่าศีลเป็นพระธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนอย่างหนึ่ง เป็นการเคารพในศีลถือว่าเป็นศีลานุสติกรรมฐานอย่างหนึ่งเป็นการเคารพในพระสงฆ์ถือว่าเป็นสังฆานุสติกรรมฐานอย่างหนึ่ง อย่างนี้ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทจำให้ดีแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติ นี้ฉะนั้นไอ้กิเลสตัวที่เป็นมานะทิฏฐิที่มีในใจ จะขวางจิตบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายไม่ให้เข้าถึงกามาวจรสวรรค์ เรื่องไปนิพพานนั้นไม่ต้องพูดกันแค่กามาวจรสวรรค์ไปไม่ได้ไปนิพพานนั้นก็ไปไม่ได้ ต่อจากนี้ไปอาตมาภาพก็จะขอนำเอาเรื่องราวแห่งนิพพานสูตรมาเทศพอสมควรกับเวลา มันเหลือเวลาอีกประมาณ15 นาทีเศษๆก็ว่ากันไปตามเรื่อง วันก่อนโน้นได้นำเรื่องนิพพานสูตรที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จดับขันธ์เข้าสู่ท้าปรินิพพาน แล้วก็เป็นวันอตัมมีวันนั้นปรากฏว่าสาวกองค์สำคัญขององค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า มีนามว่าพระมหากัสสปไม่อยู่ เจ้าพระองค์สมเด็จพระบรมครูนิพพานแล้วจากปริพาชก โดยปริพาชกนำดอกจำปาจากสวรรค์มาแสดงให้ดู พระมหากัสสปก็รู้ว่าดอกจำปาประเภทนี้ท่านเห็นบ่อยๆว่าในเมืองมนุษย์มันไม่มี แล้วก็พาบริษัทของตนไปทำขอขมาโทษแด่องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระเมรุมาตร ปรากฏว่าในเวลานั้นองค์สมเด็จพระบรมโลกนาถศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงปาฏิหาริย์เป็นพิเศษ เมื่อพระมหากัสสปขึ้นไปขอเข้ามาโทษแด่องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ความจริงเวลานั้นสรีระศพขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อยู่ในรางเหล็กชั้นใน แล้วก็หุ้มด้วยผ้าและสำลีอย่างละ500 ชั้น ลงข้างนอกบรรดามรณะสัตว์ทั้งหลายก็ทำไปด้วยทองคำ ตั้งใจถวายความดีแด่องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดา แต่ขณะที่พระมหากัสสปไปขอขมาโทษในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในการนั้นพอถวายนมัสการ ก็ปรากฏว่าพระบาททั้งสองขององค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทะลุออกมาทางเบื้องท้ายของมันหีบบรรจุศพ ทั้งสองพระบาท พระมหากัสสปก็กราบไปที่พระบาทขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอขมาโทษว่าข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า ทันใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้มีพระมหากรุณาแก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งสอง หมายความว่าท่านผู้หนึ่ง และนางภัตตาบิลานีซึ่งเป็นอดีตภรรยาคนหนึ่ง เพราะในตอนต้นท่านทั้งสองนี้มีความประสงค์ในการไม่แต่งงานมาตั้งแต่เด็ก เพราะว่าผู้ใหญ่ฝ่ายพระบิดาและมารดาเป็นมหาเศรษฐีใหญ่ ถือว่าตระกูลนี้จะสิ้นไปจึงได้จับคนทั้งสองมาแต่งงานกัน เมื่อแต่งงานกันแล้วท่านก็อยู่กับแม่อำนาจของแห่งพรหมจรรย์ไม่ได้ร่วมรักกันในฐานะสามีภรรยาปกติ เป็นอันว่าทรงพรหมจรรย์มาตลอดต่อเมื่อบิดาและมารดาทั้งสองฝ่ายตายหมด ท่านทั้งสองจึงได้มาปรารภว่าเราทั้งสองเป็นผู้ครองเรือนมีแต่ความลำบากมีแต่ความทุกข์ ไม่มีความสุขฉะนั้นพระมหากัสสป จึงได้กล่าวกับพระปิตาวิลานีผู้เป็นภรรยา ว่าสมบัติที่เป็นบิดาเป็นของบิดามารดาของเจ้าก็ดี สมบัติที่บิดามารดาเรามอบให้เราก็ดีทั้งหมดนี้ฉันขอยกให้เธอ ฉันจะบวชเพราะว่าการครองเรือนมันเป็นของลำบากมีแต่ความทุกข์ นางพระปิตาวิลานียังกล่าวว่าฉันก็ไม่มองเห็นความสุขของการครองเรือนเหมือนกัน เมื่อท่านจะบวชฉันก็จะบวชบ้างแต่ความจริงทั้งสองท่านนี้ไม่เคยทราบว่าองค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบัติแล้วในโลก นึกเอาในใจว่าเราจะรักษาพรหมจรรย์แต่ความจริงจิตของท่านเป็นพรหมจรรย์อยู่แล้วจริยาก็เป็นพรหมจรรย์ ฉะนั้นทั้งสองท่านจึงนำสมบัติทั้งหมดมาแบ่งปันให้แก่คนรับใช้และบรรดาคนยากจนเข็ญใจทั้งหลายจนหมดสิ้น สองคนไม่รู้ว่ามีพระก็แต่งตัวกันยังไงก็ไม่ทราบ แต่ก็ช่างเถอะจิตใจมีความปรารถนาอยู่ว่าผมเป็นของไม่ดีโกนมันทิ้งเสียคนสมัยนั้นก็เรียกคนโกนผมเป็นคนจังไร เป็นคนกาลกิณีท่านก็เลยโกนผม และก็ห่มผ้าย้อมน้ำฝาดเช่นเดียวกับองค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างนี้เราจะถือว่าบุญเก่าของท่านสนองหรือว่าเทวดาบันดาลก็ได้ทั้งสองฝ่าย อันนี้ท่านทั้งหลายอาจจะสงสัยว่าทำไมทั้งสองท่านนับตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งวันนี้ ท่านทั้งสองจึงไม่มีความรู้สึกในกามคุณ ถ้าเราจะเดากันก็คิดว่าในสมัยก่อนทั้งสองท่านเป็นพระอนาคามีอันนี้ก็ผิด เพราะว่าถ้าเป็นพระอนาคามีแล้วเกิดเป็นเทวดาแล้วหรือพระพรหมก็ดีไม่ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ จะต้องบำเพ็ญบารมีนิพพานในที่นั้น ถ้าจะสันนิษฐานกันก็แสดงว่าทั้งสองท่านนี้ในสมัยก่อน ต้องเป็นพระสกิทาคามี แต่ว่าถ้าเป็นพระสกิทาคามีปกติ ก็ยังมีกามคุณแต่ก็ว่าไม่มักมากในกามคุณมีความมักน้อยในกามคุณ ที่จะถือว่าเป็นพระสกิทาคามีก็เห็นว่าจะผิดไป ได้กล่าวขึ้นไปให้สวนนี้ให้ตรงกับความเป็นจริง ว่าท่านนายสองนี้ก่อนจะตายจากชาติก่อนก็ต้องเป็นโคตรภูยายของพระอนาคามี คำว่าโคตรภูยายก็หมายความว่าเป็นสกิทาคามีเต็มอัตรา แล้วก็จิตกำลังจะก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระอนาคามีแต่มันยังไม่ถึง อยู่ในช่วงระหว่างสกิทาคามีกับอนาคามี ฉะนั้นจิตของท่านทั้งสองนี้จึงไม่มีความพอใจในกามคุณ เมื่อเกิดมาในชาตินี้จึงไม่มีความรู้สึกในเรื่องของกามคุณเลยเขาจับให้แต่งงานกันก็แต่งงานแบบตุ๊กตาแต่งงานกัน เมื่อทั้งสองท่านห่มผ้าน้ำฝาดเดินเข้าไปในป่ามุ่งหน้าไปโดยเฉพาะ ตั้งจิตอธิษฐานว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นศาสดาผู้บันดาลให้บุคคลทั้งหลายหมดทุกข์ มีแต่ความสุขในการเพื่อกิเลสมีณที่ใด ข้าพเจ้าทั้งสองขอถึงขอพระองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์นั้นเป็นสรณะ นี่ท่านบวชของท่านเอาเฉยๆแล้วก็ปฏิบัติตามความจริงเช่นนั้นแล้วก็เดินไปทั้งสองฝ่าย เมื่อถึงทางสามแยกเดินตามกันไปสองตายาย ถึงทางสามแพร่งท่านพระมหากัสสปจึงกล่าวกับนางภัททิกาบิลานี ว่าเราทั้งสองนี้เป็นผู้ทรงพรหมจรรย์ ถ้าจะไปด้วยกันระหว่างเจ้ากับเราเราเป็นผู้ชายนางเป็นผู้หญิง ก็จะดูไม่งามเวลานี้ถึงจะทางสองแพร่งแล้วเธอจึงย้ายไปจะไปซ้ายหรือไปขวา แยกทางกันเดิน นางภัททิกาบิลานีก็บอกว่าขอให้ท่านไปทางขวาผมจะไปทางซ้ายไปตามกำลังใจของฉัน ก็เป็นการบังเอิญเห็นว่าต้องเป็นพระเทวดาบันดาลหรือองค์สมเด็จพระพิชิตมารบรมศาสดาทรงเคราะห์ก็ทราบไม่ได้ นางภัททิกาบิลานีก็ไปสู่สำนักของนางภิกษุณี ขออุปสมบทเป็นนางภิกษุณี สำหรับพระมหากัสสปนี้ก็เดินทางตรงเข้าไปสู่สำนักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าขออุปสมบทบรรพชา เป็นอันว่าทั้งสองฝ่ายต่างคนต่างก็ได้บวชสมความปรารถนา พระมหากัสสปกล่าวว่าเพราะเหตุนี้ชื่อว่าองค์สมเด็จพระมหามุนีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณแก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งสองเป็นประการแรก แล้วก็ประการต่อมามาข้าพระพุทธเจ้าทั้งสองบทแล้ว ข้าพระพุทธเจ้าเองได้กราบทูลองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วว่าจะขอถือธุดงควัตร13ประการครบถ้วน เป็นกระบวนในการปฏิบัติเพื่อเป็นตัวอย่างแก่ชนรุ่นหลังต่อไป องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงสมาทานจริยาธุดงค์แก่ข้าพระพุทธเจ้า ข้าพระพุทธเจ้าจึงนำเหล่าพุทธบริษัททั้งหลายประมาณ500รูปซึ่งเป็นลูกศิษย์เข้าสู่ป่า ในกาลีสองนี้ก็ชื่อว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีพระมหากรุณาธิคุณเป็นพิเศษแก่พระพุทธเจ้าอย่างยิ่ง ยากที่จะนำทุกสิ่งเข้ามาเปรียบเทียบในพระมหากรุณาธิคุณนี้ ต่อมาในครั้งหลังถอยหลังไปจากนี้3 เดือนเศษ ในตอนนั้นองค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ทรงเตือนข้าพระพุทธเจ้า ซึ่งข้าพระพุทธเจ้าจะไปธุดงควัตรองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภา ได้ทรงเตือนข้าพระพุทธเจ้าว่ากัสสปะดูก่อนกัสสป เธอก็แก่แล้วตถาคตก็แก่แล้ว น้ำตบัดนี้เป็นต้นไปเธอจะงดการ ธุดงควัตรเสียอยู่ในคามวาสี รับสักการะคือของที่ถวายจากบรรดาประชาชนทั้งหลายที่มีความเลื่อมใส แต่ข้าพระพุทธเจ้าก็กราบทูลองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าการปฏิบัติเช่นนี้ไม่ได้หวังความดีกับตนเพราะท่านเป็นพระอรหันต์ ต้องการที่เป็นตัวอย่างบรรดาอนุชนรุ่นหลังว่าในสมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนม์อยู่ มีสาวกขององค์สมเด็จพระบรมครูท่านหนึ่งมีนามว่าพระมหากัสสปถือธุดงควัตร เป็นจริยาอันดับหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นผู้อยู่อรัญญวาสี ฉะนั้นองค์สมเด็จพระมหามุนีก็ไม่ทรงขัดแต่ว่าองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคได้มีพระพุทธฎีกา ว่ากัสสปะดูก่อนกัสสปเวลานี้สังฆติของเธอเก่ามากแล้ว สำหรับผ้าสังฆติของตถาคตยังใหม่อยู่สมเด็จพระบรมครูทรงประทานผ้าสังฆติของพระองค์ให้แก่ข้าพระพุทธเจ้า แล้วได้ทรงรับผ้าสังฆติเก่าของข้าพระเจ้าไปทรงครองอย่างนี้ก็จะเป็นมหากรุณาธิคุณอันประเสริฐ แต่ว่าข้าพระพุทธเจ้าก็ถือว่าเป็นโทษอย่างหนึ่งที่องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงห้ามปรามแล้วก็ได้ขัดขืนถึงแม้ว่าพระพุทธเจ้าเองก็ไม่ทรงเอาโทษ แต่ข้าพระพุทธเจ้าถือว่าพระองค์ทรงโปรดและทรงกระทำการขัดขืนอย่างนั้นเป็นการไม่ดี ฉะนั้นในวันนี้ข้าพระพุทธเจ้าขอประทานอภัยแก่องค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอพระองค์ทรงโปรดงดโทษให้แก่ข้าพระพุทธเจ้าจนกว่าข้าพระเจ้าจะถึงวันเข้าสู่พระปรินิพพาน ตอนเมื่อพระมหากัสสปขอขมาโทษแด่องค์สมเด็จพระวิชิตมารบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้ว เงินบาททั้งสองขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงหายเข้าไปในโลงทองในหีบทอง เวลานั้นก็ปรากฏว่าไฟลุกขึ้นเผาสรีระร่างกายขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อไฟเลิกเผาก็ปรากฏว่าผ้า500ชิ้น ผ้า500ชั้นกับสำลี500ชั้นเหลืออย่างละชั้น หุ้มห่อสรีระของหุ้มห่อพระธาตุขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถเป็นไฟบันดาลจากเทวดา ความจริงวันนี้เพื่อจะซ้ำกับวันก่อนแต่เพื่อความเข้าใจธรรมดาของพุทธบริษัททั้งหลายโดยทั่วหน้า จะอธิบายเรื่องพระบาทก็เลยไม่มีเวลาเหลือ2 นาที เป็นอันว่าด้วยจริยานี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัทที่มีความเคารพในพระพุทธศาสนา เพื่อมีความทำใจของตนเหล่านี้ให้เหมือนกับพระมหากัสสป ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจุดนิดหนึ่งที่พระมหากัสสปมาขอเข้ามาโทษในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เพราะว่าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงทักท้วงว่าเธอก็แก่แล้วเราก็แก่แล้ว อยู่ด้วยกันเถิดจะได้เป็นเพื่อนกันละเจตาละบรรดาชาวบ้านที่เขามาบูชา แต่พระมหากัสสปก็ทูลขอความกรุณาจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าด้วยธรรมนี้ไม่ทำดีเพื่อตัว ทำเป็นตัวอย่างกับบรรดาอนุชนรุ่นหลังพระพุทธเจ้าก็ทรงอนุญาต ถ้าตามจริยาของชาวบ้านเราก็ถือว่าไม่มีโทษเพราะว่าเป็นคนหยาบ แต่ว่าถ้ามันเป็นพระอรหันต์แล้วเห็นว่าถ้าทำคำจริยาใดที่มีการขัดข้องต่อคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว พระอรหันต์ทุกองค์ถือว่ามีโทษหนัก ทั้งที่ไม่มีโทษทางวินัย ไม่มีโทษทางธรรมะก็ถือว่ามีโทษทางจริยา คนยิ่งดีเท่าไรเขาก็ยิ่งประมาณเขาก็ปรามาสเรียกก็ยิ่งว่าลงโทษตัวมากเท่านั้น ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านที่เริ่มต้นไว้ในวันนี้ ว่าการสมาทานศีลที่ปรากฏว่าเคยมีเห็นมาเป็นปกติ เรารักษาอุโบสถศีลก็ดีรักษาศีลแปดก็ดี พอเขาให้ศีลห้าเท่านี้เราก็เงียบ นี่แสดงว่าเรามีความปรามาสในพระรัตนตรัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า กรรมที่เราทำนี่หนักกว่าพระมหากัสสปมาก ฉะนั้นพระมหากัสสปท่านไปนิพพานได้แต่พวกเราก็ไปสวรรค์ไม่ได้เพราะมีทิฏฐิมานะ ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายโดยกรุณา นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจงทำใจเข้าถึงคุณพระรัตนตรัยทั้งสามประการอย่างแท้จริง คือคุณพระพุทธเจ้าหนึ่งคุณพระธรรมหนึ่งคุณพระอริยสงฆ์หนึ่ง ถ้อยคำอันใดก็ดีที่องค์สมเด็จพระจินสีบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสสอนเรา ถือว่าถ้อยน้ำนั้นถ้อยคำนั้นเป็นถ้อยคำที่มีความสำคัญที่เราจะต้องปฏิบัติทุกประการ การสมาทานศีลเป็นการศึกษา แต่ว่าจริยาที่เราจะรักษาศีลสี่สิกขาบทกำหนดเป็นเรื่องจิตของเราอรบรรดาพระพุทธบริษัททุกท่าน ว่ามาว่าไปเวลาผ่านไป31 นาทีก็ขอยุติพระธรรมเทศนาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ ในที่สุดแห่งพระธรรมเทศนานี้อาตมาภาพขอตั้งสัตยาธิฐานอ้างคุณพระศรีรัตนตรัย มีพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะทั้งสามประการ ขอจงดลบันดาลให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านที่มีความเคารพในพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะทั้งสามประการด้วยความจริงใจ ธรรมใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุแล้วก็ดี และธรรมใดที่บรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุแล้วก็ดี ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหมดนี้จงบรรลุธรรมนั้นในชาติปัจจุบันนี้เถิดเอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุสาธุสาธุ